ว้าว เรามาอยู่กับของเล่นกันนะครับโอ้ยตัวนี้ก็คือเจ้า Toy Grow นะครับ ซื้อมา 420 บาทที่ห้างโรบินสันนั่นเองครับ นี่จะมีหลายแบบเลยนะครับ แต่วันนี้มันมีแค่แบบเดียว ก็คือเจ้าเสือนั่นเอง มาเลยนะครับ มาเปิดเล่นกันเลยแทนแทนแทน มาแล้ว Tiger เสือ โอเค ดูตัวถัดไปดีกว่า นี่ cow วัว ตัวนี้ก็คือ dog สุนัข นี่สีเหลืองด้วย elephant ช้าง สั่นดิกดิกก่อนเลย แล้วก็วิ่ง เห็นไหมจะสั่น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 หางสั่นงวง Turtle อูอาอาเทงเทงเต่า Dog นี่ dog สีเขียวสุนัข นี่ dinosaur แบบมีปีก นี่เป็นร่างใสมีเฟืองด้วย กลไกเป็นหุ่นยนต์เห็นไหมครับ อย่างเฟี้ยว นี่โอเคครับ นี่มาวิ่งคู่กับตัวนี้ อันนี้เรียกว่า dragon มังกร แต่ตัวนี้จะมีไฟ มีลูกเห็นไหมครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอเคครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย